สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกับเอ็มอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันตอนสายๆ เนาะพี่น้อง 9 โมงจะเคิ่งแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้สายๆ ของวันเสาร์เนาะค่ะ เอ็มสิพามาเบิ่งระบบการรดน้ำของโรงเห็ดของเฮาเนาะค่ะ พอดีมีพี่น้อง FC เพิ่นขอมา เพิ่นอยากเบิ่งเนาะค่ะ ว่าเอ็มรดน้ำเห็ดแบบใดจั่งซี้เนาะค่ะ นี่จ้า อันดับแรกเนาะ เอ็มก็จะให้เบิ่งก่อน คือพี่แจ็คเพิ่นเฮ็ดถังน้ำไว้ให้เอ็มแบบนี้เด้อค่ะ น้ำเนี่ยต่อตรงออกมาจากบ่อบาดาลค่ะพี่น้อง คือบ้านเอ็มนะใช้น้ำบาดาลเนาะจ้า นี่ค่ะ เป็นบ่อบาดาลที่เฮาใช้ในเฮือนเฮานี่ล่ะ ถ้าเฮือนผู้ใดมีเป็นน้ำประปาก็ต่อออกมาได้เลย คือพี่แจ็คเพิ่นต่อก๊อกออกมาตรงนี้ให้เนาะ แล้วถังตัวเนี้ยจะเป็นถังที่เอ็มเอาไว้หดน้ำเห็ดแหมค่ะ สายเนี่ยจะเป็นสายปั๊มเนาะค่ะ สายจุ่มปั๊ม ครับผม
ลองถ่ายบ่าวนี่เลย
ครับ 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 เดี๋ยวแม่ขอถ่ายกับพี่ๆ FC เพิ่นก่อนเด้อ แล้วก็อันนี้เป็นสายยาง ที่จริงสายยางนี่บ่ได้มีหยังหลายหรอกค่ะ สายยางนี่เป็นแค่สายยางที่เอ็มเอาไว้หดน้ำซื่อๆ เนี่ยค่ะ ก็กรองน้ำออกจากอันนี้ เราเอาไว้ถอดรดพื้นซื่อๆ ไหมคะ เนี่ย คือปล่อยให้น้ำไหล เอ็มจะเอาไว้รดน้ำในโรงเรือนเฉยๆ เนาะค่ะ ก็เลยเอาเก็บสายยางไว้นี่ <laughs> เก็บอาจจะบ่ได้สวยงามเนาะค่ะ เฮ็ดง่ายๆ ระบบน้ำตรงนี้เนาะค่ะ พี่แจ็คใส่เป็นระบบลูกลอยพี่น้อง
เป็นลูกลอยอัตโนมัติเนาะครับ
นะคะ เพราะว่า
เวลาน้ำเต็มมันก็จะเซาไหล
เพราะว่าเฮาบ่ค่อยได้อยู่บ้านพี่น้อง มานี่
นะครับ
ก็เลยต้องเนี่ย ถ้าเอ็มเปิดระบบการหดน้ำออกไป ถ้าน้ำลดลูกลอยมันก็จะทำงานเนาะค่ะ น้ำมันก็จะมาเติม คือตัวนี้มันจะเป็นปั๊มเนาะค่ะนี่ เดี๋ยวให้เบิ่งระบบภายนอกมันก่อนเนาะ เอ็มจะเปิดน้ำให้เบิ่งว่าข้างในมันหดแบบใด
อันนี้ก็เป็นปั๊มพ่นหมอกนะครับอันนี้ขนาด
ค่ะ
8 บาร์ครับ
จ้า นี่ อันนี้
แรงดัน 8 บาร์
ตัวนี้คือพี่แจ็คเพิ่นจัดหามาให้เนาะค่ะ น้ำก็สิเข้ามาตรงนี้เนาะค่ะ ทำงานผ่านปั๊มแล้วก็ใช้ไฟฟ้า ตัวนี้คือเอ็มใส่เป็นระบบ smartplug เนาะค่ะพี่น้อง ทั้งโรงเก่าโรงใหม่ โรงเก่าก็คืออันโรงนี่ล่ะ โรงน้อยๆ นี่ล่ะ โรงเห็ดอันน้อยๆ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็น smartplug เนาะค่ะ smartplug จั่งใดก็คือกับหลายๆ พี่ๆ หลายๆ คนเพิ่นอาจจะฮู้อยู่แล้วเนาะค่ะ ว่า smartplug เป็นแบบไหนเนาะ ก็คือเปิดไฟทำงานไว้อยู่ตลอด แล้วก็เฮาก็สิใช้การควบคุมในโทรศัพท์เนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่ง นี่ค่ะ คือตอนที่เอ็มบอกที่แรกๆเนาะค่ะว่าน้ำข้างบนเนี่ยเอ็มจะรดบนหลังคาน้ำแล้วก็รดข้างในน้ำเนาะค่ะ เพราะว่า ปัญหาของหมู่เอ็มก็คือหมู่เอ็มบ่ค่อยได้อยู่บ้านเนาะค่ะเนี่ยระบบ smartplug เมื่อกี้เนาะค่ะมันควบคุมด้วยตัวนี้ Mi Home เนาะค่ะคือมันขึ้นอยู่กับยี่ห้อของปลั๊กเนาะค่ะ แต่ว่าปลั๊กตัวนี้มันเป็นของแอปตัวนี้เนาะค่ะ เนี่ยเอ็มก็สิตั้งชื่อไว้ว่าโรงเห็ดเล็กเนาะค่ะคือมันก็จะทำงานเอ็มก็จะเปิดปิดด้วยระบบปลั๊กเนี่ยค่ะ พอเอ็มเปิด power on แล้วระบบน้ำมันก็จะทำงานเนาะค่ะ แบบนี้ ส่วนที่ฉีดบนหลังคากับที่หดภายในโรงเรือนเป็นสายเดียวกันนะคะเปิดปิดอันเดียวกัน เนี่ยจ้ะ แล้วเอ็มก็จะตั้งนิดนึงว่าเอ็มจะให้มันหด5 นาที แบบเนี้ยค่ะ ก็บ่เห็นบ่พี่แจ็ค
เห็นอยู่ครับ
เนี่ยค่ะ มันก็จะเริ่มทำงานคือพอมันครบพอเอ็มเปิดไปแบบนี้มันครบ5 นาทีมันจะตัด ระบบของมันเองเนาะค่ะเอ็มก็จะไปเฮ็ดอย่างอื่น
อันนี้คือเฮาอยู่ไสเฮาก็สามารถควบคุมปั๊มได้นะครับแต่ว่า อยู่บ้านเฮาต้องมีสัญญาณ Wi-Fi นะครับ
ค่ะ
สัญญาณ Wi-Fi ให้กับตัว smartplug นะครับ
เนี่ยค่ะน้ำเพราะเมื่อกี้น้ำมันเริ่มหดไปมันก็จะเติมเข้ามาในถังเรื่อยๆเนาะค่ะ ก็จะทำงานอยู่แบบนี้ช่วงเวลาที่หดก็คือ ภายในระยะเวลา5 นาทีเนาะค่ะที่เอ็มตั้งไว้เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในค่ะอันนี้เป็นหัวพ่นหมอกที่ฉีดบนหลังคา เพราะว่าบ้านเฮามันร้อนเนาะค่ะเอ็มก็เลย หดน้ำหลายนิดนึง ก็คือ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นคุ้นเคยแล้วล่ะกับโรงเห็ดอันนี้เนาะค่ะเอ็มเคยพาเก็บเห็ดแล้วเนาะจ้ะ มานี่ตอนนี้เนี่ยค่ะ พื้นนี่มันเป็นดินทรายหดน้ำไปแล้วเมื่อกี้ใส่สายยางหดไปแล้วเนาะค่ะก่อนที่จะถ่ายคลิป ข้างบนเนี่ยค่ะเป็นหัวพ่นหมอก เนี่ยมันจะทำงานเหมือนกันกันแหละกับที่อยู่บนหลังคาแต่ว่าอันนี้เขาเฮ็ดให้มันทำอยู่ข้างในเนาะค่ะ
ทำงานพร้อมกันนะครับ
ทำงานพร้อมกัน
กับที่อยู่ข้างนอก
มันจะพ่นลงมาให้ความเย็นให้ความชุ่มชื้นกับ ก้อนเชื้อเห็ดของเขา อันนี้ดอกเพิ่นเก็บไปแล้ว บ่หลาย เหลือบ่กี่ก้อนเนาะค่ะที่จะออกดอก นี่ยังก้อนนี้ก็หัวจะออกเนี่ยค่ะมันก็สิทำความเย็นคือมันร้อนช่วงนี้มันเป็นหนาร้อนเอ็มก็เลยต้องหดประมาณแบบทุกๆ2 ชั่วโมงสิไหมคะ เนี่ยอันนี้ก็อยู่ในช่วงระยะเวลา5 นาทีเนาะค่ะ พอยืนอยู่นี่เอ็ม <laughs> เย็นชุ่มฉ่ำมากเลยน้ำพ่นลงมานี่หัวเปียกไปแล้วเนี่ยค่ะการทำงานตรงนี้ส่วนระบบการเฮ็ดคือพี่แจ็คเพิ่นเดินสายให้เพิ่นเฮ็ดให้เป็นระบบของ หัวพ่นหมอกทั่วไปเนาะค่ะ นี่ เฮาก็ขึ้นอยู่กับที่เฮาเลือกใส่อุปกรณ์ เอาหัวนี้มันคือฉีดสูงเดี๋ยวพี่แจ็คมันก็ฉีดไปแบบนี้
อ๋อ หัวนี้มันหลุดตอนนั้น
เออ นี่จ้ะ โรงเรือนที่หนึ่งก็มีแค่นี้เนาะค่ะ ระบบน้ำเป็นแบบนี้เลย อันน้อยๆ โรงเรือนน้อยๆ แบบนี้ควบคุมความชื้นได้ดีกว่า เดี๋ยวเอ็มจะพาไปเบิ่งโรงเรือนใหญ่ที่เอ็มเจอปัญหาอยู่ในตอนนี้เนาะค่ะ ไปทางพุ้นเนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นโรงเรือนใหญ่ที่คลิปก่อนหน้านี้ก็คือมื้อคืนเนาะค่ะ ที่พามาหดน้ำเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งระบบน้ำข้างนอกก่อนเนาะค่ะ ระบบน้ำข้างนอกก็เป็นเหมือนกันเลยพี่น้อง นี่พี่แจ๊คก็จะเฮ็ดถังไว้ให้ ต่อน้ำออกจากก๊อก ใส่ลูกลอยคือกันเลยเด้อค่ะ ตัวนี้เป็นตัวกล่อง เพราะว่าตัวนี้มันอยู่นอกบ้านเนาะค่ะ มันก็จะ
กันฝนนะครับ
เออ มีฝน มีความชื้น มีอย่างอื่น
แต่ว่ากล่องมันน้อยๆ ไปนิดนึง
เพิ่นก็เลยเอาปั๊มเนี่ยใส่ไว้ในกล่อง ตามจริงกล่องนี่เขาอาจจะเฮ็ดประโยชน์อย่างอื่นได้หลายอย่างเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้พี่แจ็คเอาปั๊มใส่ไว้ในนี่ แล้วซึ่งมันก็มีปลั๊กมีหยังอยู่ในนี่ ตัวนี้ก็มี smartplug คือกัน แต่ว่าตัว smartplug มันน่ะ เอ็มเสียบไว้อยู่ในบ้าน ควบคุมไว้อยู่ในบ้าน
ครับ
เป็นที่ต่อไฟจากในบ้าน
ต่อสายออกมา
นี่เนาะค่ะ ก็จะต่อแต่แค่สายไฟออกมาแบบนี้ เฮาก็เอามาเข้าปั๊ม ในนี่ก็เหมือนกันกับฝั่งพุ้นเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นระบบลูกลอย ตัวนี้ก็มีก๊อกคือกัน ก๊อกเนี่ยเอ็มเอาไว้ถ้าหดน้ำ เดี๋ยวเปิดก่อน
เปิดเบาๆ นะ
เปิดเบาๆ ติ อันนี้จะหดน้ำพื้นเนาะค่ะ มาเข้ามาเบิ่งข้างในค่ะ ฝั่งนี้ทันได้หดน้ำ คือทุกเช้าแลงเนาะค่ะ เอ็มจะ เอ้า ขี้อันเอียงนี่ออกมา ทุกเช้าแลงเอ็มก็จะต้องมีการรดน้ำพื้นโรงเห็ดเนาะค่ะ แบบนี้เนาะค่ะ ช่วงนี้เห็ดก็กำลังออกดอก ก็มีหน้าสองหน้าสามแน่แล้วค่ะ นี่ มื้อคืนนี่ถ่ายให้เบิ่งอยู่ ช่วงนี้จะมีดอกหลาย แต่ว่าเช้ามายายลำเก็บไปแล้วนะคะ เก็บไปส่งลูกค้าเบิดแล้ว เหลือแค่ แล้วก็เหลือฝั่งทางในเนาะค่ะ นี่ละ แม่เอ็มก็เฮ็ดงานแบบนี้ อันที่จะต้องมาใส่คนในการแบบว่าหดน้ำก็คือตรงพื้นนี่แหละค่ะ เช้ากับแลง ก็บ่ได้จำกัดเวลาเนาะค่ะ เฮาสะดวกตอนใดเฮาก็มาหด อย่างมื้อคืนนี่ก็พาพี่น้องหดพุ้น 3 ทุ่มกับ 4 ทุ่มเนาะค่ะ โรงนี้ที่เอ็มบอกว่าเอ็มเจอปัญหาก็คือ โรงเนี่ยเอ็มเฮ็ดขนาด 2.9 2 เมตร 90 เนาะค่ะ ความกว้าง ยาว 5 เมตร มันใหญ่พี่น้อง มันเป็นโรงขนาดใหญ่ แล้วก็มันอยู่กลางแดด มันบ่ได้มีต้นไม้เป็นคือจั่งโรงน้อยๆตรงนั้นมันก็อยู่ข้างแบบข้างเล้าเนาะแล้วก็อยู่ใต้ร่มลำไยพร้อม
ฝั่งหนึ่งมันโดนแดดเบิดมื้อเนาะครับ
แม่นค่ะ คือทางพู้นน่ะแทบจะบ่ค่อยโดนแดดแต่ว่าจั่งใดมันก็ยังมีความแบบร้อนความหยังอยู่เราก็เลยต้องให้น้ำแต่ฝั่งนี้ที่ต่างกันก็คือ ฝั่งนี้โดนแดดเบิดมื้อ ยามมื้อเช้าแดดขึ้นทางนี้ยามมื้อแลงทางนี้เนาะค่ะแทบจะโดนแดดตลอดเลยบัดนี้ ในโรงเรือนเนี่ยความชื้นมันก็เลยแบบว่าหายเร็วอ่ะพี่น้อง ความชื้นหายเร็วความร้อนจะสูงบัดนี้ ระบบการรดน้ำของเอ็มก็คือกันเอ็มก็ใช้ระบบควบคุมด้วย smartplug แต่ว่าเมื่อกี้อะ ปลั๊กมันเป็นคนละยี่ห้อเนาะ เมื่อกี้โรงน้อยๆเอ็มใส่สีเขียว มันเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งมานี่อันเนี้ยมันไอซื้อมาคนละรอบมันก็เลยเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งเป็นสมาร์ทไลท์เนาะค่ะเอ็มก็จะใส่แบบนี้ โรงเห็ดสองทั่วไป หน้าตามันสิเป็นแบบนี้พี่น้อง เอ็มก็จะเปิด เนี่ยค่ะ ปั๊มเสียงปั๊มเริ่มทำงานแล้ว
ระวังน้ำ
นี่ น้ำก็จะออกมา เนี่ยค่ะ พี่แจ็คต่อสายหัวพ่นหมอกให้แต่ว่า <laughs> บางหัวมันก็บ่ค่อยดีนี่หัวนี่ดี นี่ต้องให้ได้ละอองแบบนี้เด้อค่ะนี่ แบบเนี้ยดีหัวนี่ดีมากเลยยี่ห้อนี่ แต่ว่าบางหัวนี่ซื้อมาจากตลาด มันก็ไหลเนี่ยบ่ไหลเนี่ย
บ่ค่อยออก เดี๋ยวก็สิค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวต้องคอยมาปรับกันใหม่เนาะค่ะ นี่แหละจ้ะ คือสายหัวพ่นหมอกเนี่ย ในโรงเนี่ยมันใหญ่เนาะเอ็มใส่พี่แจ๊คเพิ่นใส่ให้3เส้นเลยเด้ ใส่ข้างๆใส่ตรงกลางแล้วก็ใส่ฝั่งนี้3เส้นพี่น้อง นี่มันเริ่มทำงานเบิดแล้ว เนี่ยค่ะ เย็น เย็นอยู่แต่ว่า นี่ละที่เอ็มบอกว่าเจอปัญหาก็คือบางทีหัวมันแบบหัวมันตัน
มันยังบ่เป็นฝอยปานใดนะครับ
มันบ่เป็นฝอยมันบ่พุ่งจังซี่ไหมค่ะ เนี่ย ตอนเนี้ยคือที่เอ็มใส่รอบนี่คือมันสิทำความชื้นความเย็นหดให้ก้อนเห็ดได้ทั่วทั้งเบิดที่เอ็มแขวนไว้เนาะค่ะ ก้อนเห็ดอยู่ในโรงเรือนนี่ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ113ก้อนเนี่ยค่ะ113ก้อน ถ้าแขวนเต็มมันสิได้อยู่120ก้อนเนาะค่ะสองชั้นนี่เด้นี่มันได้ชั้นละ60ก้อนเนาะค่ะ ฝั่งนี้เอ็มบ่ทันได้เปิดเอ็มว่าจะเปิดหลังพุ่นละใกล้ๆสิ้นเดือน จั่งค่อยจะเปิดเดี๋ยวแขวนไว้ก่อนเนาะค่ะแต่ที่จริงก็พร้อมเปิดแล้วล่ะ เอ็มซื้อก้อนนำเพิ่นมาเชื้อเดินเต็มแล้วพร้อมที่จะกรีดเปิดถุงได้แล้วเนาะค่ะ มานี่นี่ละพาเก็บเห็ดก็ไปกันหลายคลิปบัดนี้คลิปนี้ก็เลยพามาเบิ่งระบบน้ำระบบการรดน้ำเนาะค่ะ พาเราเว้าลืมเรื่องสายยาง
นี่แหละครับพอเราเปิด ปั๊มแล้วมันก็รู้สึกจะเย็นขึ้นนะครับ
เย็นนะคะนี่ค่ะเย็นเย็นเย็นมาก คือเห็ดนางรมเนาะเท่าที่ทางฟาร์มเพิ่นแนะนำมาเนาะค่ะ มันเป็นเห็ดตระกูลเย็นแหมพี่น้องเย็นชื้นเนาะค่ะ บัดนี้เราก็เลยต้องมาเฮ็ดสภาพแวดล้อมให้มันแบบมีความเย็นมีความชื้นคล้ายๆกับหน้าฝนจั่งซี้แหมค่ะแต่ว่าการรดน้ำก็บ่แม่นว่ารดแบบเปียกชุ่มคักๆใช้สายยางฉีดบ่แม่นแบบนี้เนาะค่ะนี่ล่ะหมู่เอ็มก็ใช้หัวพ่นหมอกเอาแบบนี้นะจ๊ะ <laughs> บ่รู้ว่าที่เอ็มอธิบายไป <laughs> พี่น้องเข้าใจหลายปานใดเนาะค่ะกันจั่งใดก็คอมเมนต์มาถามเอ็มก็ได้ แบบว่าเอ็มอาจจะเว้าบ่ครบหรือว่าอยากรู้ตรงส่วนใดเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาเว้ามาคุยกันได้ตลอดเลยเด้อค่ะ เอ็มก็เต็มใจดีใจที่จะให้ข้อมูลได้ตลอดเนาะค่ะในสิ่งที่หมู่เอ็มเฮ็ดจริงแต่ว่า มันถูกต้องบ่มันแม่นบ่มันเป็นคือที่ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นเฮ็ดบ่อันนี้เอ็มก็บ่รู้แต่ว่าสิ่งที่หมู่เอ็มเฮ็ดน่ะมันเป็นแบบนี้เนาะค่ะ ถามว่าเห็ดออกดีบ่พอมันชื้นแล้วมันก็ออกดีอยู่นะ ฝั่งนี้ สังเกตบ่ว่าฝั่งนี้ถุงเอ็มน่าจะผู้หายแฮง มีรอยปะรอยเทปรอยอิหยังเต็มไปเบิดเพราะว่า ตอนเอ็มเปิดถุงอ่ะ คือฝั่งเนี่ย เห็ดมันนั่นก้อนเชื้อมันแก่จัดเนาะบัดนี้มันก็ปูดมันก็ดอกมันก็ออกบ่ได้จั่งซี้เอ็มก็เลยปาดใหญ่โพด พอ เฮาเอาดอกออกไปหน้าแรกเรียบร้อยแล้วบัดนี้เอ็มก็เลยต้องมาปิดเทปไว้ ให้มันเหลือแผลที่บ่ใหญ่ไหมค่ะให้มันเหลือ แผลปกติของมันเพราะว่าแฮ่งถ้าเฮาเปิดใหญ่หรือว่าเฮาเปิดหลายจั่งซี้ก้อนเห็ดเฮามันก็สิสูญเสียความชุ่มชื้นไปได้ไวไหมค่ะมันก็สิเฮ็ดให้แบบมันแห้งจั่งซี้นะ นี่ล่ะเอ็มก็เลยต้องมาปิดไว้เนี่ยจั่งซี้ รอบแรกออกไปแล้วพู้ปิดไว้เต็มเลยนี่รอบสองก็เริ่มออกแล้วเนี่ยค่ะ หน้าสอง ก็ช่อใหญ่คือเก่าเนาะค่ะ แต่ว่ารอยปะถุงก็สิหลายแหน่นิดนึงจั่งซี้แหมค่ะ เนี่ย นี่ก็หน้าสองทั้งเบิดเลยเนี่ยมันก็ออกใหม่ น้อยๆอยู่ เอา นี่ล่ะพี่น้องพาเบิ่งระบบน้ำเนาะค่ะเดี๋ยวเอ็มรดน้ำเห็ดอันนี้ ไปต่อก่อน ปิดไว้ก่อนเปียกเบิดแล้วหัว <laughs> มันย่อยใส่หัว นี่ค่ะถ้าปิดก็คือปิดแบบนี้กดในโทรศัพท์ การรดน้ำของเอ็มเนาะ มันบ่แม่นระบบแบบ เขาเรียกว่าหยังอ่ะ ตอนนี้คือหัวเปียกไปเบิดแล้ว <laughs> คือ เฮาอ่ะยังต้องควบคุมเวลาของเฮาอยู่เนาะค่ะคือควบคุมเองมันเป็น smartplug เฉยๆ แค่มันอำนวยความสะดวกให้เฮาตอนที่เฮาบ่ได้อยู่บ้านเฉยๆเนาะค่ะแต่ว่าการที่ ตั้งเวลาหรือว่าการที่เฮ็ดแบบ ความถี่เปิดความปิดอิหยังจั่งซี้ คือเฮาก็ต้องเฮ็ดเองอยู่เนาะค่ะ ต้องกดเอง แต่เอ็มถือว่าสำหรับเอ็มอะ มันก็มีความสะดวก เพราะว่าเฮาอยู่ข้างนอก เฮาไปเฮ็ดงานอย่างอื่น เอ็มไปอบรมหรือเอ็มหยัง เอ็มก็สามารถดูแลให้น้ำในโรงเรือนได้เนาะค่ะ เป็นความสะดวกสบายอย่างหนึ่งเนาะค่ะ บัดนี้ <laughs> เนี่ย เอ็มก็สิใช้ตัวนาฬิกาปลุก ในการควบคุมเนาะค่ะ เอ็มสิตั้งไว้เลย เอ็มสิเปิดนาฬิกาปลุกไว้ในโทรศัพท์ เป็นการแจ้งเตือนเฮาเนาะค่ะ ว่าได้เวลาเปิดสวิตช์น้ำแล้วนะ เปิดหดน้ำแล้วจั่งซี้ ห่างกันประมาณทุกๆ 2 ชั่วโมงเนาะค่ะ 2 ชั่วโมง 15 นาที นี่ เอ็มก็จะบอกว่า 8 โมง 8 โมงครึ่ง เอ็มจะเริ่มหดครั้งหนึ่ง 10 โมง 45 อิหยังประมาณเนี้ย แต่ถ้าเป็นช่วงบ่ายเนาะค่ะ เที่ยงบ่ายโมงเนี่ย บ่าย 2 กว่าๆ เนี่ย ช่วงเนี้ยมันอากาศร้อน เอ็มก็อาจจะเปิดไปถึง 10 นาทีจั่งซี้เนาะค่ะ ก็เฮาควบคุมตัวนี้ได้เนาะ นี่ล่ะ เอ็มก็จะตั้งไว้ ในมื้อหนึ่งก็อยู่พู้นละ หกเจ็ดเทื่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดครั้งเนาะค่ะ
ที่จริงมันก็มีพวกอุปกรณ์ที่สามารถตั้งเวลา
แม่นค่ะ
อัตโนมัติ ควบคุมต่างๆ อัตโนมัติได้นะครับ แต่ว่ามันก็ต้นทุนมันก็สูงขึ้นนะครับ
นะคะ
เฮาก็เฮ็ดแบบง่ายๆ เฮาก็เฮ็ด
<laughs> นี่ล่ะ ธรรมดา เฮาก็เลย มันก็บ่ได้เดือดร้อนปานใด เฮาก็กดได้เนาะค่ะ เอ็มก็เลยนี่ล่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งส่ำนี้เนาะจ้า นี่ล่ะ บ่ได้มีหยังหลาย มือใหม่หัดเฮ็ดโรงเห็ดเนาะ พี่น้องมีหยังแนะนำเพิ่มเติม อยากจะเคยเฮ็ดแบบใดมาแล้วมันดีกว่านี้จั่งซี้ ก็แนะนำมาบอกเอ็มได้เด้อค่ะ จั่งใดเนาะ คลิปนี้เนาะค่ะ เอ็มก็สิขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ถือโทรศัพท์อยู่ตลอดการถ่ายคลิป เพราะว่าจะได้เอากดให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ